สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบปะกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ที่หน้าโครงการนะครับชโนทัยโฮม2นะครับ วันนี้วันที่5นะครับเดือน เมษายนนะครับ2567นะครับ จะสงกรานต์แล้วนะครับ อากาศ ก็ใครๆก็รู้กันนะครับว่าอากาศนั้น ร้อนนะฮะร้อนขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะฮะตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอง 10 โมง จะ 11 โมงนะครับก็เริ่มนะฮะเริ่มจะร้อนแล้วล่ะนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลากันนะครับเดี๋ยว เราวันนี้นะครับเราแอบมาดูนะฮะแอบมาดูช่าง นะครับว่า ช่างของเรานะครับเขามัดเหล็กนะครับมัดเหล็กที่เห็นด้านหลังนะครับมัดเหล็ก เขาเรียกว่ามัดเหล็กคานคอดินนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับอย่างที่บอก นะฮะทุกขั้นตอนเรา เป็นห่วง นะครับเราใส่ใจทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า ช่าง นะครับที่เราไว้ใจนะครับมัดเหล็ก คานคอดินนะครับเขาบอกมัดเหล็กคานคอดินนะครับว่า เขามัด ได้ระยะถูกต้องหรือเปล่า นะครับแล้วก็มัดปลอกระยะห่างได้กี่เซน นะครับมัดให้เรียบร้อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปสอดส่องดูนะครับ ถ้า ไม่ต้องไม่ถูกไม่ต้องนะครับก็ต้องให้แก้ไขแล้วก็คอมเพลนกันนะครับ สำคัญมากนะครับงานฐานรากนะครับงานฐานราก นะครับ เราต้องดูนะครับตั้งแต่ขบวนการเริ่มแรกไม่ว่าจะเป็นการขุดหลุม นะครับขุดหลุม กว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เท footing นะครับเทปูนเท footing มีความหนาเท่าไหร่นะครับ วางตะแกรงดีหรือเปล่า นะครับวางตะแกรงนะฮะได้จุด center ดีไหมนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วจะมีผลนะครับกับ โครงสร้างของตัวบ้านนะครับมีผลแน่นอน นะครับถ้าเราไม่ เอาใจใส่ไม่ดูแลนะครับมัวแต่ไปเที่ยวเตะเที่ยวเตร นะครับ ฉะนั้นโครงการบ้านของเราก็จะ ไม่ เรียบร้อยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมา แอบดู นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า ช่างของเรานั้นมัดเหล็กดีไหมนะครับ เขาใช้เหล็กอะไรนะครับวิธีการต่อเหล็กระยะห่าง ช่วงที่เป็นรอยต่อของเหล็กนะครับมัดได้ระยะหรือเปล่านะครับ ต้องดู ให้ละเอียดนะครับไม่เช่นนั้นจะ มีผลแน่นอนนะครับอากาศร้อนนะครับเพื่อไม่ ให้เป็นการเสียเวลากันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับ พาไปดูที่เนื้องานเลยนะครับว่า เขาโอเคไหมนะครับขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะครับ โอ้โหอากาศก็ร้อนนะครับทำไงดี เดี๋ยว นี่เปลี่ยน ด้านหน้านะครับติดถนนใหญ่ ติดถนนอำเภอตำบลร่องฟองบ้านร่องฟองนะครับไปสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย นะครับ โครงการที่นี่มีเพื่อนบ้านนะครับที่เห็นนะฮะมีเพื่อนบ้านมีถนนกว้าง อย่างน้อยนะครับ6 เมตรนะครับนี่มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ตรงข้ามไปก็มี โครงการหนึ่งนะฮะชโนไทยโฮมหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านโน้น เป็นศูนย์ราชการของจังหวัดนะครับ หอประชุมอบจ.กอเปานะฮะอยู่ตรงนี้ นะครับมีวัวด้วยนะฮะมีวัวเยอะแยะนะครับบรรยากาศชิลๆธรรมชาติใครอยากได้บ้านแบบ ได้วิวธรรมชาติต้องชโนไทยโฮม2นะครับที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ห่างจากสถานที่สำคัญไม่มากนะครับไม่ว่าจะ ไปสนามบินนะครับไปโลตัส ไปโกลบอลไปโฮมโปรนะครับระยะห่างก็ไม่เกิน3 กิโล นะครับขับรถไปไม่เกิน5 นาทีนะครับ ที่นี่คือชโนไทยโฮมนะครับโครงการของเรามี3แบบ3ราคานะครับให้ท่านเลือก นะครับมีบ้าน ราคาต่ำจนถึงราคาสูงนะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ แล้วก็3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วแต่ กำลังซื้อของ แต่ละท่านนะครับว่ามีเงินเดือน เท่าไหร่นะครับมีสถานะเพียงพอไหม นะครับทางเราจะเช็คสถานะให้ก่อนเบื้องต้นนะครับถ้าหากว่า เช็คแล้ว มีภาระหนี้สินไม่มีนะครับโอ้โหเหลือเฟือนะฮะเราก็จะ เสนอยื่นกู้แบงค์ให้ได้ทันทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวของ ผู้กู้ซื้อนั่นเองนะครับว่ามีเครดิตดีหรือเปล่านะครับนี่ เริ่มแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกกันนะครับเรามาดู นะครับนี่ก็คือ นะครับ เหล็กที่เราใช้นะครับเป็นเหล็ก12 มิลเต็มนะครับข้ออ้อยนะฮะ นี่แล้วมาดูความห่างของ ปลอกนะครับนี่จากนี่มานี่นะครับต้องให้ได้ไม่เกิน15นะครับ ต้องให้ได้15นะครับนี่ระยะ นะครับต้องให้ได้15 นี่นะครับ15 15 15นะครับ ถ้าเราไม่ดูนะครับช่างเขาอาจจะ มัดแค่10มัด20นะครับ25เพื่อเป็นการประหยัดของช่างนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เราสั่งไว้นะครับว่า ต้องให้ได้มาตรฐานนะครับก็คือ มัดปลอกต้องให้ได้15นะครับ15เซน นี่สังเกตนะฮะนี่ลูกปูนนะฮะลูกปูนนะฮะต้องมีรอง นะฮะลูกปูนนี่ต้องรองไว้นะครับลูกปูน นะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ เหล็กข้ออ้อยของเรานี่แหละนะครับไปวางติดกับ พื้นด้านล่างนะครับต้องให้ได้ center นะครับ ก็ นี่ก็คือความเอาใจใส่ของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ต้องแข็งแรงแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับว่ามัดถูกต้องไหม นะฮะขยับดูได้นะครับนี่ แล้วทีนี้ เรามาดูปลอกเสานะครับปลอกเสา นี่นะครับปลอกเสาจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องให้ได้15นะครับ ถ้าเกิน15ไม่ได้นะฮะบางท่านบางที่บางช่าง อาจจะเอา20นะครับ25นะครับแล้วแต่ ถ้าเกิดห่างเกินไปก็ไม่ได้ตามแบบแน่นอนแล้วก็ความแข็งแรงก็ ไม่มีนะครับ นี่นะครับปลอก ต้องให้ได้สัดส่วนนะครับ คานต้องแข็งแรงให้ได้สัดส่วน นะครับ มาดูคานของเรานะครับความสูงของคานเรานะครับที่เราทำนะครับ ความสูงนะครับก็คือ35นะครับเวลาเทเสร็จแล้วก็จะได้ที่40นะครับ40คูณ20นะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องได้ความสูงจากตรงนี้มาถึง ด้านบนนะครับ40แต่ปลอกคานของเราต้องใช้35นะครับเนี่ยปลอกคานนะครับ เผื่อเทเสร็จเรียบร้อยก็จะไปอยู่ที่20คูณ40นะฮะอันนี้คือมาตรฐานของ โครง มาตรฐานของ งานฐานรากนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อทาง อบต.นะครับเทศบาลเข้ามาตรวจสอบก็ได้มาตรฐานเขาก็จะไม่ได้ตำหนิไม่ได้ให้แก้ไขนะครับนั่นก็คือชโนทัยโฮมนะครับเราเอาใจใส่ ตลอดทุกขั้นตอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ หลังที่สองหลังนี้นะครับเราก็เตรียม ขึ้นฐานราก ไว้ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ งานฐานราก นะครับ ตั้งเสา นะฮะคาดว่า ก่อนสงกรานต์นี้น่าจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่างก็จะได้ กลับบ้าน นะครับไป เล่นสงกรานต์สัก 2-3 วัน นะฮะ 3-4 วันนะฮะประมาณนั้น นะครับอันนี้ก็คืองานโครงสร้างนะครับซึ่งเราแอบมาดูวันนี้ นะครับว่าช่างเราทำถูกต้องหรือเปล่านะครับก่อนที่จะเทคาน นะครับเราต้องดูนะครับ อากาศร้อนนะครับตอนนี้เรามาดู หลังที่หนึ่งกันนะครับก็คือหลังนี้ นะครับหลังนี้ก็ เดินทางเข้ามาไกลแล้วนะครับตอนนี้ ได้ 80% 70% นะครับของบ้านนะตอนนี้ เดินทางเข้ามาแล้ว 70% เหลือ 30% นะครับต้องเร่งนะครับเสาไฟนะครับเราก็เอามาติดตั้งแล้วเมื่อวานแล้วเสร็จ นะฮะเมื่อวานซืนนะครับเสาไฟ เราต้องขอขยายเขตเข้ามา1ต้นนะครับสำหรับเสาไฟนะฮะ มีความห่างจากนี่มานี่แค่25 เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ เรา ต้องขยายเขต เพราะ ไฟฟ้านั้นจะต้องบังคับให้เราขยายเขตนะครับ มาดู บ้านหลังนี้กันนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้ก็ เดินทางเข้ามานะครับ70แล้วนะครับ70นี่ นะครับก็เร่งกันนะครับก็เร่งกันนะฮะเอาช่างมา ช่วยกัน เพื่อที่จะ ให้งานคืบหน้านั่นเองนะครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับ มาดูด้านในนะครับ ดูด้านในดูด้านใน หวานกำลงก็ ดูด้านใน นี่นะครับด้านในของเราก็ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องแล้วนะครับแต่ก็ยัง ไม่แล้วเสร็จนะครับนี่ กระเบื้องก็ เริ่มปูกัน2วันแล้วนะครับ2วัน ได้แค่นี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ปูได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับส่วนงานกระเบื้องของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ห้องนี้น่าจะเสร็จนะครับเมื่อกี้ถามทีมงานช่างแล้วนะครับห้องนี้เสร็จ นะครับด้านนอกก็มาแล้วนะครับ นี่ส่วนห้องนี้ก็ นี่นะครับ เหลือสีนะครับสีนั้นไม่ยากอยู่แล้วนะครับสี อ่ะทีนี้มาดู ส่วนของห้องครัวนะครับเราก็ ก่อเคาน์เตอร์นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะฮะกำลังดำเนินการอยู่นะครับวันนี้ก่อเคาน์เตอร์ นะครับน่าจะ ก่อ นะฮะเสร็จนะฮะแต่รายละเอียดนั้นก็ค่อยมาเก็บนะครับ นี่นะครับทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับเราก็ เร่งงานอยู่นะครับเร่งงานอยู่ ครับ อันนี้คือห้องครัวนะฮะห้องครัวของเราไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พื้นที่ นะครับห้องน้ำเราก็ วันนี้มีช่างนะครับมา ดูแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาทำงานนะครับช่าง ปูกระเบื้องภายในห้องน้ำนะครับวางสุขภัณฑ์นะครับพรุ่งนี้มาแน่นอนนะครับ ดูวิวบ้างนะครับอันนี้คือวิว นี่นะครับด้านข้างของบ้านหลังนี้นะครับสังเกตไหมเห็นวิวนะครับ วิวธรรมชาตินะครับนี่ ถ้าฤดูฝนนะครับถ้าฤดูฝน จะเขียวชอุ่มเลยนะครับสังเกตตรงนี้นะฮะเห็น เป็นถนนสายหลักนะครับไป ออกไปซ้ายมือก็ไปทางอุตรดิตถ์ไปกรุงเทพได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนขวามือก็ไปจังหวัดน่าน พะเยาเชียงรายนะครับรถวิ่งตลอด นะครับ ด้านหน้านะครับคือชโนทัยโฮม1นะครับสังเกตนะฮะห่างกันไม่มากนะครับแค่ ไม่ถึง100 เมตรนะฮะน่าจะ70 เมตรนะครับ แล้วมาดูส่วนของงานโรงรถนะครับนี่ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่โรงรถแล้วนะครับ นี่นะครับช่างก็ มาเคลียร์ โรงรถ นะครับ นะฮะโรงรถนะฮะ เดี๋ยวความคืบหน้าของโรงรถนั้น ก็ ขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับขึ้นเสาก็มุงหลังคา ได้เลยนะครับโรงรถของเราหลังนี้กระทัดรัด นะครับมีความกว้างของโรงรถนี่ก็5 เมตร 20นะครับคูณ5 เมตร 20สามารถที่จะจอดรถได้2คัน นะครับเพราะเราเตรียมโรงจอดรถไว้2คันอยู่แล้วนะครับเพื่อความ สะดวกสบายนะครับของ ลูกค้านะครับที่จะมาซื้อ บ้านในโครงการของเรานะครับฉะนั้น หายห่วงแล้วก็ไร้กังวลนะครับขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับ โอ้โห ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับเรา ใส่ใจตลอดนะครับไม่ว่าจากการ ตั้งแต่เริ่มขุดหลุมนะครับแล้วก็ เท footing ขั้นตอนการมัดเหล็กนะครับเราต้องมาดูเราต้องมาแอบดูนะครับว่า เขาทำได้ดีหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่า มืดนะฮะมืดนะฮะ มืดเพราะใส่แว่นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใส่แว่นนั้นดูไม่ได้นะฮะดูไม่ได้ นะครับ พิธีกรนะฮะ ถ้าไม่ใส่แว่นจะดูไม่ได้เลยนะครับข้างนี้มี4 ริ้วข้างนี้มี5 ริ้ว นะครับแล้วก็มีเหนียงด้วยนะครับ <laughs> ยังไงต้องขออภัยนะครับเมื่อก่อนนั้นเคยหล่อนะครับแต่ทีนี้ความหล่อนั้นหายหมดแล้ว นะครับไม่เป็นไรนะครับของอย่างนี้ตามอายุสังขาร นี่นะครับทีมงานช่างก็ พากันมานะครับเพื่อที่จะ เร่งงานนะครับให้ เสร็จนะครับ เพราะว่าช้าไม่ได้นะครับสัญญามีอยู่นะครับนี่คือเรานะครับนี่คือชโนทัยโฮมนะครับ นี่กระเบื้องห้องนี้นี่สังเกตเสร็จแล้วนะครับ ส่วน ห้องน้ำนะฮะก็มีทีมงานช่างอีก ทีมหนึ่งนะครับที่จะมาทำห้องน้ำนะครับ ส่วนครัวด้านในนะครับเราก็ก่อเคาน์เตอร์แล้วนะครับ นี่กระเบื้อง ห้องนี้ช่างบอกว่า วันนี้ เสร็จห้องนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ไปเดินด้านระเบียงพรุ่งนี้มาระเบียงตรงนี้นะครับนี่คือระเบียง นะฮะ ระเบียงสมมุติว่าตรงนี้เสร็จพรุ่งนี้งานระเบียงทั้งหมดนี้ก็ น่าจะใช้เวลา1 วันหรือว่า2 วันนะครับแล้วแต่ นะฮะ นี่นะครับก็ช่วยกันปรับระดับนะครับหน้าโรงรถ นะครับ ปรับระดับโรงรถ นะครับ พอปรับระดับเสร็จนะครับเราก็จะเตรียมการเท นะฮะ ส่วนงานสี ก็ งานสีนั้นไม่ยากนะครับเพราะว่าต้องรอให้กระเบื้องเสร็จก่อนนะครับงานสีก็รองพื้นเสร็จก็ ช่วยกัน ไม่เท่าไหร่ไม่นานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รู้สึกว่าร่มหายด้วยนะครับอากาศก็ร้อนนะครับ ยังไงซะไว้ไลฟ์หน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน นะครับไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ